เริ่มจากนะคะร่อนแป้ง ผงฟูค่ะ น้ำตาลทรายป่น เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วใส่ส่วนผสมที่เหลือลงไปนะคะน้ำมะพร้าว กะทิ ไข่แดงและน้ำมันพืชค่ะผสมตรงกลางก่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆเซาะไปข้างๆนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วและอีกส่วนหนึ่งนะคะเราจะทำตัวเมอแรงค่ะเริ่มจากใช้ไข่ขาวนะคะ อันนี้นะคะเราจะตีไข่ขาวนะคะให้ไม่มีของเหลวนะคะแล้วเราจะเริ่มใส่ตัวน้ำตาลขั้นแรกนะคะอันนี้เดี๋ยวจะผสมกับ cream of tartar ไว้ก่อนนะคะ อันนี้พอตีไปเรื่อยๆนะคะจนฟองของไข่ขาวเนี่ยเริ่มเล็กลงอีกขั้นหนึ่งเนี่ยเราจะใส่ส่วนผสมไปอีกนะคะหนึ่งส่วนสามสังเกตนะคะตีจนละเอียดเนียนนะคะก็ใส่ที่เหลือลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่เราทำไว้นะคะ ไม่ต้องถึงกับเข้ากันดีมากนะคะเดี๋ยวเราก็ใส่ส่วนผสมที่เหลือได้เลย อ่าเดี๋ยวระหว่างนี้นะคะเราจะมาทำตัวบัตเตอร์ครีมค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำข้นจืดน้ำเปล่านะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ตั้งไฟได้เลยค่ะ ใช้กระดาษแรปนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นตัวที่เราทำบัตเตอร์ครีมนะคะเดี๋ยวเราจะมาผสมกับตัวเนยนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นตัวแป้งเค้กชิฟฟ่อนที่เราอบเสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็พักไว้จนเย็นนะคะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาตัดแบ่งครึ่งค่ะ แล้วนี้ก็เป็นตัวไส้นะคะที่เราทำเสร็จไว้แล้วนะคะแช่ให้เย็นนะคะ สำหรับตัวฐานนะคะเราก็หาตัวที่รองเค้กนะคะตัดไซส์เท่าๆกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะปาดบัตเตอร์ครีมนะคะก็จะได้สะดวกง่ายๆ โอเคค่ะอันนี้เดี๋ยวเราแช่ตู้เย็นได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูเค้กมะพร้าวอ่อนนะคะหอมๆนุ่มๆรับรองว่าถูกใจแน่นอนค่ะ
ช่วงหน้าเตรียมพบกับอินดี้รีวิวรูปแบบใหม่ อินดี้รีวิวอร่อยสุดติ่ง
สนับสนุนโดย เอ เจ ดี วี ดี Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใคร และ เอ เจ เครื่องเล่นคาราโอเกะ เตาแก๊ส Lucky Flame รับประกันวาล์วเปิดปิดแก๊ส ห้า ปี
อินดี้รีวิวพฤศจิกายนนี้ภูมิใจเสนอความอร่อย สี่ ตอนพิเศษใน อินดี้รีวิวอร่อยสุดติ่ง หนึ่งเดือนเต็มกับ สี่ ตอน สี่ เมนูเด็ด สิบสอง ร้านอร่อยสุดติ่งที่เราคัดมาเน้นๆ เริ่มสุดติ่งครั้งแรก สาม พฤศจิกายนนี้
เอาละค่ะมาถึงช่วงอินดี้รีวิวนะคะช่วงที่หลายๆคนคงจะรอกันนานแล้วนะคะเอ๊
เย่อะไรอ่ะ
หลายๆคนนะคะคงจะติดอกติดใจนะคะบรรดาร้านอาหารที่เรานำมาเสนอในแต่ละสัปดาห์ค่ะจริงไหมคะพี่ฟาง
จริงอะไรไม่เข้าใจ
ไม่ช่วยทำมาหากินกันหน่อยเหรอนี่พี่ฟางทำอะไรเนี่ย
ก็ทำก๋วยเตี๋ยวน้ำไงแล้วเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำนี่ไม่ธรรมดานะเจ้าเนี้ย
ทำไมอ่ะ
สูตรใหม่นี่เราก็จะทำบะหมี่น้ำที่มีรสชาติเข้มข้นตื่นเต้นไหม
ไม่ยังไม่ตื่นเต้น
เออ
จะรอดู
แล้วเราก็ราดน้ำซุปลงไป เป็นไง
ก็ยังธรรมดาอยู่นะ
พิเศษตรงนี้ไฟ
อืม
เราก็ราดด้วยน้ำจิ้มสุกี้
อืมพี่ฟางพอใส่น้ำจิ้มนะก็ทำให้น้ำซุปเนี่ยเข้มข้นขึ้นเลยเนาะอืมอร่อยคำไหนคำนั้นจริงๆเลย
แน่นอนอ่ะเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วไฟเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
อืมคืออย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจะพาเพื่อนๆมาพบกับอินดี้รีวิวรูปแบบใหม่นะคะ
อ๋อมันเป็นรูปแบบใหม่ของอินดี้รีวิวใช่ไหมอินดี้รีวิวอร่อยสุดติ่ง
ใช่ ใช่เรียกว่า
ติ่งไหนก็ไม่รู้นะ
เป็นตอนที่พิเศษจริงๆนะคะโดยเราจะนำเสนอสี่ตอนนะคะสิบสองร้านนะคะเราจะนำร้านอาหารที่เรียกว่าที่สุดมาให้เพื่อนๆชมกันซึ่งอย่างเช่นนะเราไปร้านผัดไทยเงี้ยเราก็จะตระเวนไปร้านผัดไทยที่อร่อยที่สุดสามร้าน
อ่ะ เรียกว่าเป็นอร่อยที่สุดของเมนูนั้นๆก็ว่างั้นเถอะ
ใช่ถ้าเราไปดูเมนูราดหน้านะเราก็จะไปดูเมนูราดหน้าสามร้าน
โอ้โห
ที่สุดแล้วเอาให้เพื่อนๆแบบว่าสาม
สามล้านเลยเหรอ มีจะมีถึงไหมทั้งกรุงเทพเนี่ย
สามสามร้านนะคือสามร้านไม่ใช่คือสามร้านนะคะ
อ๋อ อ๋อไม่ใช่สามล้านใช่ไหม
นะเราก็จะมาเสิร์ฟให้เพื่อนๆเนี่ยไปตระเวนเที่ยวรอบกรุงกินกันให้พุงแตกไปเลย
งั้นคราวนี้เรามีเมนูอะไรมาเสนอกัน
เอาอยากรู้ใช่ไหมคะตามทีมงานคุณภาพดีๆของเราไปเลยค่ะ
สุดติ่ง
ไม่ต้องทำท่าเขาบอก
ด้วยความที่มีความหลากหลายด้านอาหารการกินมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลก ประเทศไทยจึงเต็มไปด้วยอาหารสุดอร่อยมากมาย ตั้งแต่อาหารง่ายๆข้างทาง ไปจนถึงหรูหราระดับห้าดาว จึงเป็นแรงบันดาลใจให้ทีมงานครัวอินดี้ได้ออกตระเวนหาร้านอร่อย อันเป็นที่สุดของแต่ละเมนู ยกมาให้ชมถึงสามร้านด้วยกัน กับโปรเจกต์อินดี้รีวิวอร่อยสุดติ่ง กับหนึ่งเดือน สี่เมนู และที่สุดของ สิบสอง เจ้าดังระดับตำนาน เมื่อนึกถึงความหอมของน้ำซุปร้อนๆ ความเข้มข้นของน้ำแดงที่ราดลงบนซุป เครื่องเคียงที่มาแบบจัดเต็ม และเส้นใหญ่ๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ของเมนูนี้ จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากเย็นตาโฟ แล้ววันนี้ครัวอินดี้จะพาตระเวนชิมสามร้านเย็นตาโฟชื่อดังมาฝากกัน และร้านแรกที่จะพาเพื่อนๆไปชิมในวันนี้ ถือเป็นสุดยอดเย็นตาโฟรสเข้มข้นต้นตำรับ ที่มีชื่อเสียงมายาวนาน นั่นก็คือ ร้านตีเย็นตาโฟ หรือเย็นตาโฟประตูผีที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดี บริเวณแยกสำราญราษฎร์เขตพระนคร ตรงหัวมุมเป็นที่ตั้งของร้านเล็กๆ ที่ถือเป็นหนึ่งตำนานของเย็นตาโฟรสจัดจ้าน ที่ยืนหยัดมายาวนาน
สมัยดึกดำบรรพ์แล้วเตี่ยแม่ทำมาแล้วฮะ ผมเองนี่สามสิบกว่าปีแล้วนะ
ด้วยความเข้มข้นของน้ำแดงและลูกชิ้นปลาทำเอง รสชาติแซ่บเป็นที่เลื่องลือไปทั่วทุกสารทิศ จนคนต้องแห่แหนแวะเวียนมาทานกันร้านแน่นขนาดทุกวันแบบนี้ สำหรับเรื่องรสชาติครัวอินดี้ให้ห้าดาวแบบเต็มๆ ส่วนความคุ้มค่าเรื่องราคานั้นหายห่วง เพราะสนนราคาอยู่ที่ชามละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทเท่านั้น ส่วนเรื่องความสร้างสรรค์ครัวอินดี้สู่หกเรื่องของความอร่อยแบบดั้งเดิมให้ไปสามดาวครับ
คิดเองทำเองพริกป่นทั่วเองถั่วคั่วเอง เปิดบริการตั้งแต่หกโมงเย็นถึง ตีสองครึ่งครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
สุดยอดเย็นตาโฟเครื่องเยอะชามใหญ่ยักษ์บริเวณปากซอยประชาสงเคราะห์หนึ่งและสาม ร้านพลก๋วยเตี๋ยวโบราณ เมื่อเดินเข้ามาในร้านจะต้องแปลกใจกับเครื่องเย็นตาโฟที่มีมากมายจนแน่นตู้ไปหมดแบบนี้ นอกจากความอลังการของเครื่องเย็นตาโฟที่จัดมาขนาดนี้ ตัวซอสก็มีให้เลือกถึงสามชนิด ได้แก่ซอสแดงแบบมาตรฐาน ซอสสีเขียวจากใบเตย และซอสสีเหลืองจากฟักทองด้วย แต่ร้านนี้ยังมีความพิเศษกว่านั้นอีก จะเป็นอะไรกันนะ เริ่มต้นด้วยถ้วยใบนี้ แค่เห็นขนาดนี้ก็อึ้งใช่ไหมล่ะ เรามาดูความจุของถ้วยใบนี้กันดีกว่า และเมื่อปรุงเสร็จก็จะกลายเป็นเย็นตาโฟโคตร